30 Weeks English Speaking Challenge พร้อมหรือยังกับความท้าทายครั้งใหม่ ที่จะปลุก skill ภาษาอังกฤษของทั้งออฟฟิศให้ลุกเป็นไฟ พบกับ 30 Weeks English Speaking Challenge ภารกิจ Up Level การพูดภาษาอังกฤษสุดเข้มข้น 30 สัปดาห์ เปิดพื้นที่ให้คุณแล้ววันนี้ มาสมัครเข้าร่วมกิจกรรม เพียงจัดทีมตามสัดส่วนจากทุกสำนักและกลุ่มงาน กติกาง่ายๆ เพียงส่งคลิปพูดภาษาอังกฤษ ความยาว 30-90 วินาทีตามโจทย์ทุกสัปดาห์ แล้วเตรียมลุ้นว่า 3 คลิปที่ปังที่สุดของทีมไหนจะขึ้นแท่น Clips of the Week ส่งจริง ลุ้นจริง ขึ้นสื่อจริง และคลิปอันดับหนึ่งของ Clips of the Week ทั้ง 30 สัปดาห์ จะเข้าสู่รอบคัดเลือกให้เป็นคลิป Best of the Best ของโครงการ สำหรับคลิป Best of the Best 6 อันดับ เตรียมตัวรับรางวัลสุด Exclusive แบบจุกๆ พูดเก่งไหมไม่สำคัญ เพียงคุณกล้าแสดงออก คลิปของคุณก็มีสิทธิ์เป็น Best of the Best 30 Weeks English Speaking Challenge สมัครเลย ก่อนที่ทีมอื่นจะเป็นคลิป Best of the Best.